สวัสดีครับ พบกับผมท็อปลาดแคนะครับ สวัสดีพี่ๆ ยูทูบทุกคนนะครับ วันนี้มาอัปเดตหนูนาให้ดูครับ วันนี้น้องออกลูกครับ น่าจะออกตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว ออกกี่ตัวขอดูหน่อย ออกห้าตัวครับ นี่ครับ ห้าตัว ตัวนี้ก็ทำรังครับ น่าจะออกแล้วครับ น่าจะใกล้จะออกแล้ว นี่ครับ นี่ตัวผู้ เอาแต่ผมไม่อยากกวนเขามากครับ เดี๋ยวเขาจะทำร้ายลูกตัวเองเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ มาอัปเดตให้ดู สวัสดีครับ